ใช่กินเก่งดึกๆอะไปใช่ฉันอาบน้ำนะนางก็มาเฝ้าหน้าห้องน้ำแล้วเขาก็กิน หมาไม่กัดค่ะอยู่ด้วยกันได้ด้วยซ้ำอยู่ด้วยกันดีมากหมาบ้านที่ฉันไม่เคยมีกัดแมวเลยมันอยู่ด้วยกันได้เพราะมีแต่พันธุ์เล็ก นะดูดิกัดที่ไหนอะ <laughs> เขาอยู่ด้วยกันได้
ถุงเงินโดนในตุ๋ยฆ่าไป
ไอ้ปุ้ยมันไม่ทำน้องค่ะเราบอกเขาว่าอย่าทำน้องก็ไม่ทำน้องเขาเล่นด้วยกัน อืม ตัวเท่ากันหมดโตใช่ถุงเงินน่ะตัวโตเร็วมากทุกคนตอนเอามานางตัวนิดเดียว ตอนเอามาตัวนิดนึง โตเร็วดูหางเขาดิ เนี่ยอีเนี่ยโทรไม่ทันละอีถุง ถุงเงินลายสวย หมาชื่อปุ้มปุ้ยค่ะคอยดูนะเอาไปไปไปเลี้ยงน้องไปเลี้ยงถุงเงินนะไป
แล้วแล้วชื่อเดียวกันกับคนถาม
อืม มาแล้ว ชบาอยู่ข้างนอกค่ะ ชบาอยู่ข้างนอก อิ่มแล้ววะลูก อิ่มแล้วเหรอ ทาต้องทาตรงจมูกมันด้วยนะเนี่ย ทาจมูกให้มันเปล่า
ทาขนาดตาเอ้ยอัพยาอยู่ในนั้นน่ะทาให้น้องทิ้งเย็นยังไม่ได้ทาเลยลูก
อาทาตรงจมูกด้วยนะเชื้อราเนี่ยมันเป็นลามไปจมูกอีกอะ
ที่หูมันนี่ น่ะในอัพยานะลูกในหูมันด้วยนะ
อาบยาแม่อยู่
เป็นเหมือนไอ้นี่เลยเป็นเหมือนชบาตอนแรกๆนะชบาก็
อย่าทาให้น้องทิ้งนะ ที่หูมันนะอันนี้ยาอันนู้นน่ะสองหูเลยนะแล้วก็ในหูด้วยนะตะวันก็เช็ดหมาน่ะลามไปในหูด้วยนะ
ไหนอะแม่
ถุงเงินน่ะเพราะตะวันไม่รู้ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเลียหาง ทาให้อันนู้นก่อนก็ได้เดี๋ยวนี้แม่ทาเองทาแล้วต้องไอ้นั่นใส่คอมันลูก
อ๋อ
มันมันเลีย ต้องเอายาซึมตะกอนแล้วค่อยปล่อย
เป็นค่ะเป็น
อันนี้
เอาที่ทาเขาในเป็นในหูเปล่า
ไม่ไม่บนข้างนอกหูด้วย
เป็นข้างบนหรือข้างใน
มันทั้งข้างนอกข้างใน อ่ะ ขอบคุณกัน
ไอ้ตะค่ะไอ้ตะ ลูกศิษย์ อืม หล่อนไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยถุงทองหล่อนนั่นแหละเป็นคนตัวแพร่เชื้อ พี่ถุงเงินเขาไม่ได้เป็น
ยังเปรต
ขี้เกียจขี้เกียจตอบค่ะ ไม่ใช่เรื่องที่ต้องเสือกรู้ค่ะขี้เกียจตอบอยากได้ไปหาข้อมูลเอาเอง รำคาญ ไม่ใช่คนในครอบครัวไม่ต้องอยากรู้ไปซะทุกเรื่อง ขี้เกียจ อยากรู้ไปหาข้อมูลเอาข้อมูลมีเยอะแยะ
อยู่มา
รำคาญประชื่นอยากรู้มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องรู้ ไปหาข้อมูลเอาเองหาสืบได้ไม่ยากหรอก แล้วถ้าติดตามตั้งแต่เป็นพระมหาไพวันจะรู้แต่ถ้าเพิ่งมาติดตามก็อาจจะไม่รู้ ต้องคนที่ตามตั้งแต่เป็นพระมหาไพวันจะรู้ดีค่ะ ต้องตามแต่ว่าไม่ใช่ เอฟ ซี จริง อืม แต่ถ้าคนติดตามตั้งแต่เป็นพระมหาไพวันก็จะรู้เลยไม่ไม่ไม่สงสัยไม่ใครรู้ อืมจะกินข้าวแล้ว
เดี๋ยวว่าแม่แต่งอันนี้แป๊บนึงแม่กำลังต้มเล้งให้ต้นน้ำร้อนๆไม่มีอะไรต้นน้ำเลย ไปตลาดจอกับข้าวไม่มีเลยนี่ร้านปิดหมด
ถามป้าชื่นเลยค่ะทัก inbox ไปถามป้าชื่นเลยป้าชื่นเขารู้ ทัก inbox ไปถามป้าชื่นเลยนะคะป้าชื่นเขาทราบดีค่ะ
ข้างนอกเขากรีดอะไรกันนะ
น่ารักพี่อ้อมคอนี้สวย คอนี้สวยค่ะแนะนำให้จัดเลยนะพี่อ้อมนะ แนะนำเลย ใช่เหรอทำไมมันดูก้องแกงจังวะ อันนี้น่า อันนี้น่าจะข้างหลัง อันนี้แหละตัว เคเนี่ยต้องอยู่ข้างหน้า อย่างนี้ถูกไหมทุกคน อันนี้ถูกไหมตัวอย่างนี้นะตัว เคต้องอยู่ข้างหน้า สวยนะ น่ารัก ไม่เสียเวลาค่ะคนอื่นเขาไปต่อกันอีนี่ไม่ต่อค่ะอีนี่ถามเลยค่ะ นัดรับอย่างเดียวค่ะ อีนี่ไม่เคยไปต่อกับเขาค่ะนัดรับ เซ็นทรัลลาด มาเลยอยู่ร้านเอ่อเมื่อวานอยู่ร้านอะไรวะ ทองอะไรนะ
ทองสมิธ
ทองสมิธ <laughs> สักพักไม่ถึงไม่ถึงห้านาทีได้ของเลย ต้องใส่มงกุฎให้นาง เดี๋ยวไปไว้ก่อนไปวางก่อน หาที่วางให้นางก่อน ซึ่งอยากบอกว่า ตอนนี้นั้น แน่นไปทุกระเบียบนิ้ว ไปไว้ในห้องดีกว่า ตัวนี้เอาไว้ในห้องดีกว่า นี่เอาไว้นี่ดีกว่า เดี๋ยวตัวนี้ค่อยไปไว้ที่อื่น ตัวนี้มันสวยโชว์มันหน่อย
ตัวนั้นมองอยู่
นี่ไว้ตรงนี้ ตรงนี้แมวมันขึ้นไม่ได้ไง นี่ทุกคน ให้นางอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ ให้นางอยู่ตรงนี้แล้วกัน อันนี้เป็นคอมงกุฎ นี่ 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 น่ารัก มันต้องสำหรับคนแบบชอบจริงนะทุกคน มันเป็นของเล่นเฉพาะกลุ่มอะ Pop Mart อะ ซึ่งดิฉันก็พูดตรงๆดิฉันก็ เป็นคนที่หลงเข้ามาใน เป็นคนที่หลงเข้ามาอยู่ในด้อมนี้แล้วก็ออกไม่ได้แล้ว วงการนี้ ก็ออกไม่ได้แล้วก็ให้นางอยู่ไป สวยๆ ไม่พี่อ้อมครั้งนี้ไปก็คือมันบังเอิญ ไม่ใช่ว่ารู้ก่อนคือบังเอิญมากจริง พอดีคอใหม่มันออกพอดี ใช่เนี่ยเต็มไปหมดเลยดูดิ เนี่ย อันนี้ถ้าหมุนหมุนอย่างเงี้ยแมวแน่เลยเนี่ย แมวขึ้น หรือไม่ไอ้ตะ
มัว
นอนไม่ได้นะ ตรงนี้มันเป็นที่สำหรับ
มัว
ที่สำหรับพักผ่อนตามอัธยาศัยของกู
สำหรับ
นี่ นี่ เยอะมากทุกคน ไม่มีที่ไว้แล้ว ลามไปทุกส่วนของบ้านแล้ว อืม สร้างบ้านใหม่เพราะอะไร เพราะว่าจะเอาไปเก็บอันนี้ตุ๊กตา อันนี้ได้มา อันนี้อาจารย์เบียร์ให้ <laughs> นี่ศีลสมาธิปัญญาอะไรเนี่ยศีลสมาธิอะไร ไปเรื่อยนะ อาจารย์เบียร์ก็นี่ก็ทำไปเรื่อยเหมือนกัน แต่สวยดีนะ เขาน่ารัก นี่ นี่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  <laughs> ลามมาหัวเตียงแม่ละ แต่เดี๋ยวก็เดี๋ยวบ้านเสร็จก็ เดี๋ยวคาเฟ่เสร็จก็ นางก็จะถูกย้ายเข้าไปอยู่โน่นทั้งหมด ตอนนี้บ้านยังไม่เสร็จ ตัวใหญ่ที่ซื้อมาล่าสุดคือตัวนี้สวยมากถูกใจมาก ชอบที่สุดเลย ตัวนี้คือตัวนี้ ตัวนี้สวยมากถูกใจมาก น่ารักมาก ชอบแบบสีแบบนี้มันดูแบบน่ารักดี ตัวนี้สวยสุดเลย ในตัวพันเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคนตัวนี้ คอนี้น่ารักมาก จะเลือกเก็บเฉพาะแต่คอน่ารักน่ารัก ก็อันนี้ค่ะ สมัยก็เป็นคนแบบบ้ากล้อง เล่นกล้อง เดี๋ยวจะขายละ อันนี้ซื้อมาใหม่ๆเลย แพงมากนะ นี่ รุ่นนี้ใหม่เอี่ยมเลย ยังไม่ได้ใช้เลยนี่ นี่ ซี เจ็ด อะไรนะ รุ่นนี้
เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวผมใช้
นี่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  นี่เลนเลินมัน เป็นตู้เก็บความกันความชื้นแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้อันนี้หรอก สวยมาก ตัวนี้รู้สึกว่าซื้อมา ซื้อมาสองแสนห้านะคะ ตัวนี้ สองแสนห้า ตัวแรกเป็นตัวนี้ ตัวแรกเป็นตัวนี้ ตัวนี้ที่ใช้ ตัวนี้ก็ดีนะ เอ เจ็ด Mark ทรี อันนี้ ซี เจ็ด Mark ทู อันนี้ซื้อซื้อรวมเลนด้วย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสองแสนห้านะคะ ตัวนี้ แพงนะ มันเป็นกล้องแบบ เขาเรียกว่ากล้องอะไรนะ อะไรวะ เขาเรียกอะไร full frame หรือเขาเรียกกล้องอะไรนะทุกคนกล้องแบบเนี้ย ตัวใหญ่เขาเรียกกล้องอะไรนะ มันแพงนะ กล้องก็แพงเลนก็แพง แต่ก่อนนะชอบมาก ยิ่งสมัยเป็นพระนะ ชอบถ่ายรูปเป็นคนชอบเก็บภาพเก็บอะไร เดี๋ยวนี้มันไม่มีเวลาละ มันไม่มีเวลา ใช่ เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวออกงานใหญ่จะเอากล้องไปบ้างแหละ เดี๋ยวลองงานเออ full frame เป็นกล้อง full frame ใช่ แต่เวลามันเก็บภาพสวยมาก เก็บภาพสวย เก็บรายละเอียดสวยฉ่ำ อืม แต่เดี๋ยวนี้กล้องมือถือมันก็แบบมันพอๆกันแล้วอะก็เลยไม่ ทุกคนขอดูมอลลี่ข้างหลังหน่อย ตู้ไหนคะ โซนี่สวย ตู้ไหนคะมันเยอะ บอกมาเลย เดี๋ยวจะให้ดู มีทุกคอ มีทุกคอ ตู้นี้ หรือตู้นี้ หรือตู้นี้ ตู้ไหน ตู้นี้ ตู้นี้ ตู้นู้น มีเยอะ นี่ อวดได้เลย ไม่ค่อยหวงของนะคะ ให้ดูได้ เพราะว่าเราเป็นคนแบบชอบ เดี๋ยวเราจะทำคาเฟ่ทำอะไรแบบนี้อยู่แล้ว เราเป็นคนชอบจัดบ้าน เราเป็นคนชอบจัดบ้าน ชอบแต่งบ้าน ฉะนั้นไม่ไม่ได้หวงนะคะ ให้ดูได้หมดเลย ให้ดูได้หมด ทุกสิ่งอย่างในบ้านไม่หวงเลย ดูได้ แต่ห้ามมาขโมยนะคะ เพราะว่าก็บ้านมีกล้องวงจรปิด ดูได้แต่มาขโมยไม่ได้นะครับเพราะว่า บ้านมีกล้องวงจรปิด มีชินจัง มีชินจังมีอะไร นี่เจ้าของที่ทุกคน เดี๋ยวดิฉันจะเอาไปไว้คาเฟ่ ดิฉันจะไปขยายรูปนี้ ดิฉันจะเอาแล้วก็ไปไว้ตรง ตรงคาเฟ่ ทุกคนเข้าไปจะต้องเห็นเพราะว่าเราจะต้องกตัญญูแต่ดิฉันจะให้ทุกคนที่ไปที่มาคาเฟ่เห็นรูปว่าใครคือเจ้าของที่อันนี้คือ คือพ่อบุญธรรมคือทวดแหละ เขาเลี้ยงแม่ตั้งแต่แม่เด็กๆแล้วแม่ก็เรียกเขาว่าพ่อ คือเจ้าของที่ที่ดิฉันไปสร้างบ้านใหม่อ่ะคือคนนี้ค่ะ คนนี้ เป็นทวดดิฉันเรียกเขาว่าทวดนะ แต่เขามีศักดิ์เป็นพ่อของแม่ อายุยืนมากตายตอนเก้าสิบเจ็ด ตายตอนอายุเก้าสิบเจ็ด เนี่ยคือเจ้าของที่ที่ดิฉันไปทำบ้านอยู่ดิฉันจะเอารูปนี้ไปขยาย แล้วก็ทำเป็นรูปใหญ่ ทำเป็นรูปใหญ่ แล้วก็ติดไว้ตรง ตรงคาเฟ่ ให้แบบคนเข้าไปก็จะ เห็นว่าเนี่ยคือเจ้าของที่ที่ทำให้ดิฉันแบบ ได้มีที่สร้างบ้าน อยู่ เขาไม่ทันบวชพระค่ะ ไม่ทันไม่ทันบวชพระทันแต่บวชเนน ทันแต่บวชเนน แล้วสมัยก่อนนะคุยไปสามบ้านเจ็ดบ้านเลยนะเขาว่าหลานเขาได้เป็นมหาปรริญญานั้นปรริญญานี้ดิฉันจะแบบปริ้นรูปตอนที่ดิฉันรับพัดตอนปรริญญาหกอ่ะให้แล้วแกแกเป็นสัปเหร่อแกเป็นสัปเหร่อเก่านะ เผาคนมาเป็นร้อยๆ เป็นเป็นสัปเหร่อเก่า เวลาเขาไปงานศพไปแล้วเขาก็จะคุยว่าหลานเขาอะเป็นเนนนะได้ปรริญญาหกเป็นมหาเป็นอะไรแต่เสียดายเขาอยู่ไม่ทันดิฉันบวชพระเขาตายตอนดิฉันเป็นเนนอยู่ อายุยืน ผู้หญิงที่ยืนข้างๆก็แม่ไงแม่ตอนสาวไง เนี่ยแม่นะเนี่ย นี่แม่ดิฉันนะ <laughs> ตอนยี่สิบ เนี่ยตอนอายุยี่สิบ แม่สวยมากแม่ตอนสาวสวยมากนะบอกให้ สวย แม่ดิฉันนะเนี่ย เนี่ยวัยรุ่นสมัยก่อนเขาใส่ผ้าถุงเขาเรียบร้อย วัยรุ่นสมัยก่อนนะไม่ได้แต่งตัวโป๊นะก็ต้องใส่ผ้าถุงใส่อะไร แม่สมัยก่อน แม่แม่ <laughs> สวยดูดิสวยแบบธรรมชาติด้วยนะสวยแบบเด็กบ้านนอกอ่ะพูดตรงๆเนี่ยสวยสวยจริงต้องสวยแบบนี้นะสวยแบบเด็กบ้านนอกเลย ไม่ได้แต่งแต่งแต้มไม่ได้อะไรแล้วกล้องก็คือกล้องแบบธรรมชาติอ่ะทุกทุกคนลองคิดดูนะถ้าถ่ายแบบนี้แล้วสวยได้ต้องแสดงว่าสวยจริงนะ สวยจริงนะเพราะว่าสมัยก่อนนะมันไม่ได้มีเหมยตูนะไม่ได้มีผ่านแอปนะ ยุคนี้อ่ะสวยจริงสวยปลอมไม่รู้แต่สมัยก่อนกล้องแบบ แชะปุ๊บออกมาก็อย่างนี้เลยอ่ะแต่ว่าก็ต้องสวยอ่ะ อืม อันนี้ตอนสมัยแบบ สมัยแบบเข่งขรึม เนี่ยสมัยแบบกำลังยังเข่งเข้มขรึมอยู่ เนี่ย อืม นี่ ดู ตอนนั้นหุ่นดีมากตอนเป็นพระใหม่ๆหุ่นดีบวชนานๆไปหุ่นใหญ่มากงง ไปแล้วนะคะทุกคนลงไลฟ์ก่อน เดี๋ยวเจอกันค่ะลงไลฟ์ก่อนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันจ้า